สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อย ก็ขี่รถมาเลาะไร่เลาะนาเนาะพี่น้องขี่รถเลาะเล่นมาในตามป่าตามดงตามทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็ สิได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง พอดีบ่าวน้อยขี่รถมา พ้อเพิ่นครับพี่น้อง มาพ้อเพิ่นกำลังขุดกระปูครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็เลยสิถือโอกาสขอเพิ่นถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่าวิถีอีสานบ้านเฮาเป็นจั่งใด เพิ่นทำมาหากินแบบใดครับหลังจากเพิ่นแล้วข้าวแล้วน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นสิไปไส เพิ่นสิไปหากินแบบใดครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยมาพ้อเพิ่นครับเพิ่นกำลังขุดกระปูอยู่ครับ ไปครับพี่น้องบ่าวน้อยสิพาย่างไปเบิ่งเพิ่นครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับ เพิ่นมาขุดกระปูครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็มาพ้อเพิ่นเพิ่นขุดกระปูครับในทุ่งไร่ทุ่งนาครับหลังจากเกี่ยวข้าวออกแล้ว เพิ่นก็ เสร็จจากเวียกจากงานการเกี่ยวข้าวเพิ่นครับเพิ่นก็มาหา ขุดกระปูครับ นี่ครับ โอ้ ขุดกระปูนี่ก็ยากคือกันเลยครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นว่าขุดไปพ้อหากไม้ครับพี่น้อง นี่ครับ
พอแล้วโตมันจะวัน
ครับนี่เพิ่นว่าพ้อแล้วล่ะโตมันแต่ว่ามันเอาออกบ่ได้ครับ
ได้แล้ว
นี่ครับ ปูครับ ปูถึกกับปูแม่บ่
แม่
โอ้กับปูแม่ครับโตงามอยู่ครับถือว่าใส่ได้อยู่ครับนี่ ไปชมกันครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่นขุดแล้วเพิ่นก็มีระเบียบเรียบร้อยได้พี่น้องเพิ่นก็กบลงไปกลับคืนอยู่ครับนี่ นี่ครับ ของภาคอีสานคนอีสานบ้านเฮาครับนี่ครับ กระปูครับนี่ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็เริ่มขุดมาได้หลายเติบแล้วล่ะบ่าวน้อยเลยมาพ้อนี่ บ่าวน้อยเลยขอบรรทายครับพี่น้องนี่ เคยได้กบบ่ครับนี่ขุดมานี่ปีนี้
บ่ทันได้พ่อเทีย
ครับยังพันได้เนาะเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่า ตามหลักขุดกระปูพี่น้องมันสิมีกบเลยพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เพิ่นว่ายังบ่ทันเห็นอยู่ครับ นี่ครับเพิ่นเปิดหาหูครับนี่พี่น้อง เปิดหาหูไว้จังซี่ล่ะพี่น้องรถพวกเพิ่นเพิ่นนึง นี่พี่น้องปูแม่
โอ้ย
นี่พี่น้องวิธีมันพี่น้อง เปิดหาจังซี่นะเพิ่นว่าเปิดหาในเฟืองนี่เฟืองรถเกี่ยวพี่น้องนี่หูมัน หูบักใหญ่นึงพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันอยู่เลิกหรือบ่เลิกนี่เพิ่นสิเปิดหาใน หญ้าจังซี่นะพี่น้อง มันก็หาบ่ได้ง่ายเด้พี่น้องเอ้ยวิถีบ้าน เฮาก็
ลำบากเนาะ
หากินลำบากคือว่าน่ะพี่น้องแต่ว่าก็ต้อง สู้กันไปครับพี่น้องทำมาหากินกันไป พูดทั้งพูดเพิ่นก็ขุดอยู่ผู้นึงครับพี่น้อง คนอยู่บ้าน อยู่เฮือนอยู่ซ่านบ้านนอกเฮา หากินแบบใดจังซี่ล่ะพี่น้อง
โอ้โหนี่เลิกเลย
นี่ผู้เพิ่นนี่อีกจักหน่อยเพิ่นขุดกับปูแล้วอีกจักหน่อยเพิ่นก็ไปหาแหย่ไข่มดแดงได้นี่ถึงหน้าแหย่ไข่มดแดงนี่พี่น้อง นี่
โอ้โหหน่อย
แต่ดินมันแข็งแห้งนี่โอ้ยเลยดิ พี่น้องมีแต่กระปูแม่ครับพี่น้อง อยู่ตัวงามเลยครับ นี่ครับ
เลิก
โจกไปบักเลิกนึงพี่น้อง ไหนแล้วครับ
ไม่เอาเว้ย
ครับมันกำลังหาหูอยู่ครับ นี่ครับเป็นวิธีหาครับ มันสิอยู่ตามเฟืองรถเกี่ยวครับต้องเปิดเฟืองออกครับพี่น้องเพื่อยังสิได้เห็น
จันเพิ่นก็สิ เจ้าของเครื่องเพิ่นสิกา
ต้องเคลียร์ออกได้พี่น้องเพิ่นว่า
ของหน้าเพิ่น
บ่ซั่นเจ้าของนาเพิ่นสิบ่ให้ขุดได้พี่น้อง แล้วขุดนี่ก็ต้องถมกลับนำแม่นบ่ครับนี่
แม่น
ครับนั่นเพิ่นว่าต้องถมกลับนำได้ครับสมัยซุมื้อนี้ วิถีอีสานบ้านเฮาไปเฮ็ดคือเมื่อก่อนบ่ได้เด้ครับ ถ้าขุดแบบมาง่ายไปขุดในกันทงกันแท้ของเพิ่นจังซี่นี่ถ้าบ่ถมให้เพิ่นจังซี่ปีหน้าเพิ่นสิบ่ อาจจะบ่ให้ขุดได้พี่น้อง
บ่อ่านแล้วบ่ให้ขุดเลย
นั่นเพิ่นว่า อาจจะบ่ให้ขุดได้เลยได้ครับ มันก็สิหากินยากขึ้นนะครับพี่น้องนี่ล่ะวิถีอีสานบ้านเฮา คนบ้านเฮาก็ ถือว่าซุมื้อนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนไปหลายครับพี่น้อง เมื่อยซื่อๆเลยครับพี่น้อง
บ่อยู่ โอ้ตัวนี้เป็นรถจริงกู ป้าทีมขนาดอยู่ในกันหน้าแท้เลือกกว่า สุดยอดเลย
นี่ครับพี่น้องเลือกแห้งเบิ่ง ลงไปอีกได้พี่น้องนี่บ่แม่นว่าซ้ำนี่เด้ พูนลงไปอีกพี่น้องเป็นเมตรพุ่นมั้งนี่หูกระปูนี่
เมื่อยกับป้าทีมตัว
อยู่เลิกคัก ครับ ครับพี่น้องนี่ย่างพามาถามเพิ่นทั้งพี่พี่น้อง พี่ เพิ่นเล่นบักนั่งขุดเลยครับ นี่ เพิ่นเล่นนั่งขุดเอาเลยครับพี่น้องนี่
นั่งอันนั้นบ่ได้ปวดขา <laughs> มันเห็นโตบ่ล่ะมันบ่เห็นโตดิ
นั่นซับแล้วตัวน่ะเสียงมัน
เสียงหากใหม่
เสียงหางใหม่ พี่น้องหูมันทั้งนี้หลายๆพี่น้องพี่
ขายังบ่มีแฮงกูคือเก่า
แต่ว่ามันอาจจะเลิกเพิ่นว่า หูใดมันเลิกเพิ่นก็บ่ขุดเด้พี่น้องนี่หูมีแต่
มันเลือกบ่ได้แล้ว
ใหญ่ๆเลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ คือว่าล่ะมันเลือกบ่ได้เนาะขุดไปแล้วถ้ามันเลิกแฮงก็บ่ได้ขุดต่อไปอีกพี่น้อง พี่ ตามบ่าวน้อยเปิดหาก็มีหลายอยู่พี่น้องพี่โซนนี่หลายอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเลิกบ่ นี่ครับเพิ่นกำลังขุด ให้พี่น้องพาไปเบิ่งในกระตาเพิ่นก่อน ว่าได้บ่เพิ่นได้แล้วบ่ นี่ครับพี่น้องตัวนี้เพิ่นใส่ถุงครับ นี่ครับ ปูก็มีตัวงามเลยเนาะ ยากลำบากครับเนี่ยพี่น้อง
นะ โอ้ยถึงมันเนาะ
โอ้พี่น้องจกลงไปจะสุดแขนพี่น้องยังบ่ถึงอยู่ โอ้ ตื่นกล่องว่ามันเลยลงไปเลือก
อืม พี่แม่นน่ะคือ
ตายจะสิสุดเสียมล่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
พูดพี่น้องพูด ลง จกลงไปจะสุดแขนแล้วพี่น้องยังบ่ถึงอยู่
แล้ว
โอ้ย นี่ครับ เพิ่นได้แล้วครับ นี่ครับ
<laughs> มันมีหดขา
เอาเสียมอันนั้นเคลียร์เบิดเนาะมันก็อันนั้นดี
เสีย
พุ่นครับทั้งพุ่นเพิ่นก็นั่งหาโฮมแล้วครับทั้งพุ่น
เออของผมแล้ว
ฮ้อนแดดครับเข้าโฮมแล้ว อันเบิ่งนี่เบิ่งในหูมันนี่พ่อหูบ่ว่ามันเป็นตัวใดตัวเป็นตัวแม่เป็นหยังไง
บ่แล้ว
บ่
แต่ว่า ถ้ามันอยู่จังซี่ส่วนหลายสิเป็นตัวเมียแต่ว่าตัวเมียมัน
ยังเลือกอยู่
เป็นงูเก่ามัน แต่ว่ามันปวดแล้วแล้วมันก็ออกนะ
นะครับพี่น้องเพิ่นขุดแล้วเพิ่นก็ถมกลับคืนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง นี่ครับ หูนี่ครับ
แล้ว
เพิ่นได้ตัวแม่ครับพี่ ตัวบกอ้วนหนึ่ง
หวานทุกคนขุด
ตัวอ้วนเลย พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ จกจนวิ่ง นะครับได้อีกแล้วครับ
ตัวเมียคือกัน
นี่ครับ ตัวแม่ก็อ้วนบักใหญ่หนึ่ง ตัวใหญ่
อันนี้ตัวน้อย
พี่น้อง มีตัวหน่อยตัวใหญ่ปนกันครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้ใดอยู่โฮมวะ
<laughs> เป็นหาโฮมแล้วนั่น เสียงเอียงดัง
มันสวนลงไปนำกัน
พี่น้องขุดไปเรื่อยๆเลย เอาละครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็ย่างมาจากทั้งผุนครับเพิ่นขุดอยู่ทั้งผุนผู้หนึงขุดอยู่ทั้งพี่ผู้หนึงครับพี่น้อง ก็กลับมาหาเพิ่นคือเก่าครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็ได้หลายแล้วครับนี่วังหันบ่าวน้อยไปถ่ายทั้งผุนเพิ่นทั้งพี่เพิ่นก็ ขุดได้หลายแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยสิแกะให้เบิ่งครับว่าในถุงเพิ่นได้หลายปานใด โอ้ถ้าทั้งขี้ดินนี่คือสิได้หลายเติบอยู่นี่ <laughs> แต่ถ้าไปล้างออกมันก็บ่ได้ดอกพี่น้อง มันก็สิบ่ทันถึงโลดอก นี่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าใส่ถุงตะข่ายครับไว้แล้วเวลาไปล้างมันล้างง่ายเลยครับพี่น้อง นี่ครับมีแต่กระปูครับ นี่ครับ พี่น้องเพิ่นให้บ่าวน้อยจับถ่ายคลิปครับพี่น้อง นี่
ผู้บ่าวได้นั่นผู้บ่าว
นี่ครับ
ปูผู้บ่าว
ตัวเถอะครับตัวผู้บ่าวเพิ่นว่านี่ โอ้ยครับพี่น้อง เอาเป็นว่าบ่าวน้อยก็ถ่ายมาด้นแล้วครับบ่ได้ว่าได้สัมภาษณ์เพิ่นอยู่ครับนี่ นี่ครับ
ตื่นเนี่ยกับต้นหน่อยเว้ย
แต่ตื่นมันก็ตัวหน่อยครับพี่น้องเพิ่นนะ ดินก็เหนียวครับพี่น้องติดเสียมติดหยังครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับ นี่ครับเพิ่นติดเหนียวติดมงติดมือครับ
เริ่มสิไปบ่ได้ละมันเหนียว
นี่ครับ
อุ้ยลุกเลยเด้อ
พูนครับเพิ่นลุกแล้วครับ <laughs> นะพี่น้อง
ขึ้นแล้ว
ก็มีเท่านี้แหละครับ พี่น้อง ขุดกระปูเนาะ ก็ออกจากโฮมนี่ไปเข้าโฮมนั่นครับพี่น้องไปหม่องแดดหม่องบ่แดดปะปนกันไปครับพี่น้อง
แดดหลายก็บ่ไหวมันเมื่อยมันฮ้อน
ครับเพิ่นว่ายามมันแดดแห้งๆเพิ่นก็ไปหาขุดในโฮมพี่น้อง เพราะว่ามันเมื่อยครับพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องสู้กันไปครับพี่น้อง
พูดเขาห่ม
เพราะว่า เศรษฐกิจซุมื้อก็บ่ค่อยดีครับพี่น้อง ก็ต้องสู้ต้องทนคือกันล่ะครับบ่าวน้อยคือกันล่ะบ่าวน้อยก็
หากินไปมือๆปะ
ยังสู้ครับ ต้องหากิน เดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิมีเมนูต่อไปอยู่ดอกครับที่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง วิถีอีสานบ้านเฮาจั่งใดเพราะว่าบ่าวน้อยก็ อีกจักหน่อยถ้าบ่มีเวียกมีงาน บ่าวน้อยก็ต้องไปทำมาหากินคือกันล่ะครับ นี่ครับ เอาเป็นว่าพี่น้องท่านใด เบิ่งคลิป อันนั้นของบ่าวน้อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวน้อย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวน้อยก็สิได้ถ่ายทอดวิถีอีสานบ้านเฮาต่อไปครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเนี่ยก็กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวน้อยนำเนี่ยครับ ทั้งนั้นทั้งนี้บ่าวน้อยก็สิถือโอกาส กล่าวคำว่า สวัสดีครับ